อยู่มานานหรือยัง
อ่าอยู่มานานแล้วค่ะ
ฟังคลิปจบนานหรือยัง
นานแล้วค่ะ
เริ่มปฏิบัติบ้างหรือยัง
ปฏิบัติแล้วค่ะ
โอเคเป็นไงบ้างว่ามา
เพราะว่าเมื่อก่อนนะหนูจะรู้สึกกลัวกลัวมากกลัวการสูญเสียกลัวการพลัดพราก ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวพ่อแม่หรือว่าคนรักค่ะ แต่พอมาได้ฝึก ตามที่อาจารย์บอก มันก็รู้สึกว่าดีขึ้นดีขึ้นค่ะอาจารย์
อืม
แต่มันก็มีความกลัวอยู่ลึกๆอะค่ะ แต่ก็พยายาม
อืม
ฝึกลมหายใจพุทโธพุทโธพุทโธ แล้วก็มาฝึกปฏิบัตินั่งสมาธิค่ะอาจารย์
อืม
แต่ว่าการนั่งสมาธิหนูฝึกมาได้สองปีแล้วค่ะอาจารย์
อืม อืม
แล้วก็ <coughs> ฝึกสมาธินะคะหนูอยากถามอาจารย์ค่ะ หนูฝึกฝึกจนรู้สึกว่า มันละเอียดมันละเอียดจนมันรู้สึกว่าสงบสงบสงบจนรู้สึกว่าเวลาที่นั่งอ่ะตัวมันโยกเยก แล้วก็มันสั่นอยู่ตลอดเวลา แต่มันไม่
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้เราถามเรื่องซึมเศร้าหรือถามเรื่องการปฏิบัติเนี่ย
ทั้ง <laughs> อยากบอกอาจารย์เรื่องซึมเศร้า แล้วก็ทั้งเรื่องปฏิบัติด้วยค่ะ
เดี๋ยว เรื่องปฏิบัติเนี่ยแยกออกไปต่างหากได้ไหมตอนนี้อาจารย์สอนซึมเศร้าอยู่
ได้ค่ะได้ค่ะ
เออเอาซึมเศร้าก่อน
โอเค ตอนนี้ก็ ปฏิบัติฝึกท่องพุทโธพุทโธเวลาที่มันเกิดความกลัวกลัวการสูญเสีย ก็จะ ท่องพุทโธค่ะ เพราะว่าคุณแม่ก็ไม่สบาย คุณพ่อก็ไม่สบาย แล้วก็ตัวเองก็ไม่สบาย แล้วก็มันทำให้รู้สึกฟุ้งซ่านอยู่ตลอดเวลาค่ะอาจารย์
อืม อืม
ฟุ้งซ่านจนบางทีรู้สึกว่า นอนไม่หลับ มันกระวนกระวายกลัวว่า จะต้องสูญเสียคุณแม่แล้วหรือจะต้องสูญเสียคุณพ่อแล้วหรือมันเป็นอย่างนั้นอยู่ตลอดเวลาค่ะ
อืม
แต่พอมาฝึกฝึกฝึกแล้วก็มันควบคุมได้ อ่าได้เยอะเลยค่ะอาจารย์
อืม
แล้วก็อยากให้อาจารย์ช่วยช่วย บอกวิธีกำจัดความกลัวให้หน่อยได้ไหมคะ
วิธีกำจัดความกลัวที่เกิดขึ้นสมมุติเราพิจารณาไปแล้วมันรู้สึกว่ามันจะสูญเสียอะไรไปแล้วมันเกิดความกลัวเกิดขึ้นให้เราเปลี่ยนเรื่องพิจารณาใหม่ให้มาพิจารณาว่าพระพุทธเจ้ามีคุณูปการยังไงต่อเราบ้างหรือระลึกถึงพระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์สักบทความหนึ่งว่าพระธรรมของพระองค์มีอะไรบ้างหลักธรรมมีอะไรบ้างหรือระลึกถึงพระสงฆ์พระอริยบุคคลที่
ค่ะ
เป็นเนื้อนาบุญแก่เราสามารถที่ทำให้เราเนี่ยมีความสุขในการถวายทานยังไงได้บ้างหรือได้ยินได้ฟังธรรมจากครูบาอาจารย์เหล่านั้นยังไงได้บ้างให้เรามีสติสัมปชัญญะอย่างนี้ วันนั้นเวลาเกิดความกลัวเข้าจู่โจมให้ระลึกถึงพระพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่ตั้ง
ค่ะ
ใช่แล้วเดี๋ยวความกลัวมันจะดับไปเอง เราต้องฝึกต้องฝึกปฏิบัติอย่างเงี้ยบ่อยๆซ้ำ
ค่ะ ค่ะ หนูขอบคุณอาจารย์มากๆเลยค่ะเพราะว่าเมื่อก่อนอ่ะ ก่อนที่หนูจะฟังอาจารย์อ่ะหนูมีปัญหาเยอะเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นกับอ่า ทางฝั่งคุณแม่สามีแบบว่าชอบทำร้ายจิตใจแล้วก็ หลายสิ่งหลายอย่างอะค่ะแต่พอมาได้ฟังอาจารย์อะมันรู้สึกว่าเออโง่อยู่ทำไมตั้งนานอะทำไมไม่ลุกขึ้นจากตรงนั้นน่ะ
ๆอืม
แบบว่าพอมาได้ฟังอาจารย์รู้สึกว่าขอบคุณมากๆเหมือนกับฟ้ามาโปรดค่ะอาจารย์
เออสาธุดีแล้ว
หนูมีความสุขมากที่ได้พบอาจารย์ค่ะ
เออทำต่อไปทำแบบนั้นแหละทำนับจากวันแรกที่เราลุกขึ้นมาได้แล้วทำไอ้ที่เราลุกขึ้นได้อย่างเงี้ยต่อไปยิ่งขึ้นไปยิ่งขึ้นไปแล้วมันจะตัดไอ้อารมณ์เศร้าแบบเนี้ยออกไปจนหมดไม่เหลือเลยทำให้ได้เอาให้ได้เอาให้ชัด
อืม ค่ะ แล้วเราจะ
เออ
ชนะอยากจะชนะกิเลสของตัวเองให้เยอะๆต้องทำยังไงอะคะอาจารย์แบบว่าให้ฝึก
ฝึกบ่อยๆฝึกเหมือนเดิมฝึกซ้ำๆไม่มีวิธีใหม่มีวิธีเดียวแต่ฝึกซ้ำๆจนกว่าจะถอนออกได้เรื่อยๆ ทำซ้ำๆทำแบบเดิมทำเหมือนเดิมเหมือนออกกำลังกายคำถามคือออกกำลังกายเราเปลี่ยนวิธีในการออกกำลังกายไหมไม่เราออกเหมือนเดิมคนวิ่งวิ่งทุกวันวิ่งเหมือนเดิมไหมวิ่งเหมือนเดิมทุกวันแต่วิ่งอย่างชำนาญวิ่งอย่างอะไรวิ่งอย่างมีระเบียบวินัยในการวิ่งทุกวันแต่ร่างกายมันเปลี่ยนแปลงทุกวันไหมร่างกายเนี่ยที่เปลี่ยนแปลงไปทุกวันเพราะเรามีวินัยในการวิ่งร่างกายจะแข็งแรงขึ้นหัวใจจะเต้นได้แข็งแรงขึ้นจากเดิมเราวิ่งห้านาทีเหนื่อยแต่ปัจจุบันจะขยับไปเป็นสิบนาทีถึงเหนื่อย
ค่ะ
ขยับต่อไปสิบห้านาทีถึงเหนื่อยยี่สิบนาทีถึงเหนื่อยสามสิบนาทีถึงเหนื่อยสี่สิบนาทีถึงเหนื่อย เราวิ่งอย่างเงี้ยทุกวันเป็นประจำใช่ไหมซ้ำๆจนมันเกิดความเคยชินไม่รู้สึกเหนื่อยแล้วชอบต่อการวิ่งนั้นทำให้เรามีความสุขกับการวิ่งเช่นเดียวกับการภาวนาแรกๆจะเกิดการฝืนจะเกิดการอึดอัดไม่อยากทำแต่เมื่อทำไปบ่อยๆซ้ำๆจะเริ่มเกิดความเคยชินและสามารถตัดกิเลสตัณหาออกไปเรื่อยๆความแข็งแรงในใจจะแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆจะแข็งแรงขยับขึ้นเรื่อยๆจากเดิมมีสติแค่ไม่กี่วิก็จะขยับมาเป็นหนึ่งนาทีห้านาทีสิบนาทียี่สิบนาทีสามสิบนาทีมีสติในการทิ้งได้ทิ้งอกุศลต่างๆความคิดต่างๆกิเลสตัณหาต่างๆออกได้อย่างรวดเร็วเนี่ยมันฝึกซ้ำๆเหมือนเดิมแต่มันจะแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นทำแบบเดิมมักวิธีเดิมแต่ทำให้เป็นระเบียบวินัยทำเป็นประจำซ้ำ
ค่ะค่ะ
ๆอืม
ขอขอถามสักคำถามได้ไหมอะคะอาจารย์
อืม
เราอยากจะถามเกี่ยวกับนั่งสมาธิอะค่ะแบบว่าอยากจะให้มัน หลุดออกจากการที่มันสั่นแล้วก็โคลงเคลงอยู่ตลอดเวลาเพราะมันรู้สึกว่าเรา
เอาหลังพิงผนัง
พิงผนัง
ใช่เอาหลังพิงผนังเลยเอาเบาะหมอนอันหนึ่งก็ได้มาลองมาดามหลังไว้ลามดามตรงแค่ครึ่งหลังข้างล่างอ่ะดามให้มันนั่งตัวตรงก็ได้แล้วเดี๋ยวไออาการตัวเนี้ยมันจะหายเอง
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าบางทีมันรำคาญจนรู้สึกว่าไม่อยากจะนั่งสมาธิแล้วอาจารย์เพราะมันไม่หลุดออกไปสักทีอ่ะ
ก็เราอย่าไปรำคาญมันจะเป็นอะไรเห็นให้มันรู้แค่นั้นรู้แค่นั้นเสร็จแล้วทิ้งแค่นั้นเลยหรือไม่ก็เปลี่ยนอิริยาบถลุกไปเดินจงกรมสงบดีแล้วค่อยกลับมานั่งใหม่ก็ได้
อืม
เออเปลี่ยนอิริยาบถเลย
ค่ะค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
อืม จ้าสาธุจ้า
ค่ะ
คนนี้ไปแล้วคนนี้ไปแล้วคนนี้ไปแล้ว